ครับสำหรับตอนนี้นะฮะเรามีโปรแถมท่อซิ่งให้อยู่นะครับ สามารถรับสายโทรศัพท์ แล้วก็วางสายโทรศัพท์ หรือจะสั่งการทำงานวิทยุเครื่องเสียงได้ผ่านตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าได้อีกในระดับหนึ่ง ครับเดี๋ยวบีจัดให้หล่อๆแบบนี้เลย ไม่ใช่โปรขายฝันแน่นอน สวัสดีครับผมบี Hilander นะครับจากอีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับ ราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาบอกกับ พี่น้องว่านะครับมีโปรโมชั่นเด็ดๆให้ตอนนี้นะครับสำหรับตัว สี่ประตู Highlander ยกสูงนะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับ แอล ดี เอ นั่นเองนะครับ ก็คือโปรโมชั่นตอนนี้ที่เราจัดเนี่ยเป็นโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ได้ล้อแม็กแต่งซิ่งพร้อมกับจัดทรงนะครับโหลดนะฮะหรือจะไม่โหลดก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าชอบจัดทรงนะครับ เราพร้อมที่จะโหลดให้นะครับ หน้าหนึ่งหลังสองหรือจะโหลดแบบย้ายแหนบให้มันเตี้ยกว่านี้ก็สามารถทำได้เช่นกันอยู่ในโปร สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เราจัดโปรจบให้เลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ แล้วล้อแม็กนะครับเลือกลายได้นะครับ ยางเลือกขนาดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ ประกันชั้นหนึ่งเราแถมให้เนาะนะครับพรบค่าจดทะเบียนเราแถมให้หมดไม่มีการเก็บเพิ่มนะครับ กระบะไลเนอร์เราก็แถมให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลูกค้าไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวล้อแม็กหรือว่าประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ เราแถมให้ครบเซตเลย ออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วสำหรับโปร สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยนะครับ ลูกค้าประชาชนทั่วไปใครที่สามารถออกรถโปรนี้ได้บ้าง คือจริงแล้วมันออกได้ทุกอาชีพนะครับ มันขึ้นอยู่กับเอกสารของลูกค้าแล้วก็ประวัติ ของลูกค้าด้วยก็คือประวัติเครดิตนะครับ ประวัติสินเชื่อการผ่อนที่ลูกค้าเคยไปกู้มาประวัติดีหรือไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับปัจจัยตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นผมบีจะดันให้ทุกเคสอยู่แล้วเนาะนะครับ ก็อยากให้ลูกค้าได้ออกตามโปรดาวน้อยแบบนี้กันทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถของลูกค้านะครับ พี่วิทย์นะฮะอยู่ชลบุรีนั่นเองนะครับ แต่งหล่อแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับครับ ในส่วนของล้อแม็กที่เราแถมให้นะครับ ทุกลายเนี่ยแต่ว่า คันนี้พี่วิทย์นะครับ เลือกเป็นลายแม็ก ที สามสิบเจ็ด นะฮะก้านยกหรือว่างาน เอส ยู วี นั่นเองนะฮะตัวนี้ขนาด สิบแปด นิ้วนะฮะล้อเดิมๆที่มาจากโรงงานจะเป็นล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับล้ออลลอยเนาะนะฮะตัวนี้เราก็จัดการเปลี่ยนล้อแม็กให้นะครับ เป็นล้อ ที อี นะครับหรือจะเป็นล้อลายอื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงาน เอ็น ไฟว์ ของพี่หนุ่มเม้งนะครับหรือจะเป็นพวกใบพัดเจ็ดก้าน หรือจะเป็น ซี อี ยี่สิบแปด หรือจะเป็นล้อเวลเขากวางก็ได้เช่นกันไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะฮะยาง คันนี้เป็นยางเบอร์สองหกห้า หกสิบนะครับสเปคใช้งานนะฮะถ้าลูกค้าต้องการเตี้ยหน่อยก็เออเป็นยางเบอร์สองห้าทับห้าห้าก็ได้หรือทับห้าสิบก็ได้เนาะนะครับคันนี้เนี่ยเป็นสเปคแบบเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับทรงรถนะทรงรถเป็นแบบเดิมๆเลยนะฮะหรือถ้าลูกค้าชอบแบบโหลดก็โหลดให้ฟรีจัดทรงให้ฟรีย้ายแหนบให้ฟรีนะครับถ้าชอบเตี้ยๆนะฟรีทุกอย่างนะฮะอย่างที่บอกนะฮะทีนี้เรามาดูล้อหลังบ้างนะฮะ ล้อหลังก็เป็นทรงเดิมมาจากโรงงานเลยนะฮะ นี่เลยครับ ที่ก้านยกสิบแปดนิ้วนะฮะยางเบอร์สองห้าหกสิบมีประกันให้นะฮะเพราะว่าของผมเนี่ยทำที่ร้านหมีล้อแม็กเรามีประกันให้นี่ดูแลให้นะครับตัวนี้เป็นสเปคแบบสเปค เดิมๆไม่โหลดก็คือเน้นใช้งานนะฮะยางก็ทรงเดิมจากโรงงานเลยนะต้องบอกเลยว่าทรงนี้สวยมากนะพร้อมใช้งานเลยและที่สำคัญนะครับเรามองเข้าไปด้านในตัว ใต้ท้องรถนะครับเราจะเห็นท่อนะฮะเป็นท่อสแตนเลสนะครับออกท้ายปลายได้นะฮะของ โอ ที ซี นะครับที่เราจัดให้ลูกค้านะฮะนี่เลยนะฮะ อ่าเราจัดโปรแถมท่อซิ่งให้อยู่นะฮะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับทุกคันนะฮะเราแถมให้ทุกคันเลยนะฮะถ้าลูกค้าคันไหนไม่อยากได้บอกเราได้นะครับไม่เอาโปรท่อซิ่งได้ไหมได้ครับอ่าเพราะว่าตอนนี้เราจัดโปรอยู่นะทุกคันนะครับแถมท่อซิ่งให้เลย ครับทีนี้บีจะพาเข้ามาชมภายในห้องโดยสารนะครับก็เริ่มจากฟังก์ชันการใช้งานของตัวรุ่น แอล ดี เอ ยกสูง Highlander เนี่ยนะครับก็เริ่มจากตัวพวงมาลัยเลยนะครับพวงมาลัย Uniten นะครับพร้อมฟังก์ชันนะครับควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ควบคุม โทรศัพท์นะครับบนพวงมาลัยเลยนะครับก็จะสะดวกสบายในการใช้งานเนาะนะครับเวลาเราเร่งเครื่องเสียงก็สามารถที่จะมาเร่งที่พวงมาลัยตรงนี้ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องมาแตะที่ตัวจอเนาะนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยได้ระดับหนึ่งนะครับและที่สำคัญสามารถรับสายโทรศัพท์แล้วก็วางสายโทรศัพท์หรือจะสั่งการทำงานวิทยุเครื่องเสียงได้ผ่านตรงนี้เลยนะครับมันก็จะเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าได้อีกในระดับหนึ่งเนาะนะครับส่วนหน้าจอก็เป็นหน้าจออนาล็อกอยู่แล้วนะครับในรุ่นนี้เนาะนะ แล้วก็ จอนะครับ ขนาดเจ็ดนิ้วตัวนี้สามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Apple นะครับ iPhone นะหรือเป็น Android ก็ได้นะครับ Air เป็นระบบแมนนวลธรรมดานะฮะคอนโซลเกียร์นะครับ มีมาให้อย่างหรูเลยนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ปีกเบาะกระชับแล้วก็ออกแนวสปอร์ตเลยนะครับต้องบอกเลยว่าหรูมากหรูมากนะฮะส่วนภายในห้องโดยสารตอนหลังนะครับข้างหลังเนาะนะครับก็จะมีตัวที่จับตรงเสากลางให้เห็นไหมครับมันก็จะช่วยเพิ่มให้คนแก่เนี่ยขึ้นรถได้โดยง่ายเนาะนะครับไม่ลื่นอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เบาะก็เป็นเบาะผ้านะครับออกทรงสปอร์ตแล้วก็มีที่วางแก้วพนักพิงตรงกลางนะพร้อมกับที่วางแก้วให้เลยเห็นไหมฮะ นี่เลยครับใหญ่กว้างหรูหรานะฮะ กว้างมาก นะครับเข้าไปนั่งสบายนะครับไม่ติดหัวด้วยนะครับความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนี้เอาอยู่แน่นอนนะฮะสำหรับด้านหลังเนาะ อ่า แลกท่อเดิมกันไปเลยนะครับสำหรับโปรนี้นะครับทุกคันนะครับ ถ้าอยากได้ท่อซิ่งนะครับเราจัดให้ได้เลยนะฮะไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับแลกท่อกันไปเลยครับ อ่าเป็นท่อสแตนเลสนะครับออกท้ายปลายไดนะฮะหรือจะออกหน้าเพลาก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบลูกค้าเลือกเลยนะครับก็เป็นโปรแลกท่อซิ่งไปเลยนะครับพิเศษทุกคันเหมือนกันหมดนะครับก็ฝากเอาไปด้วยนะ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมตัวเจ้า All New D-Max นะครับรุ่น Highlander สี่ประตูยกสูงกันไปแล้วสำหรับรุ่น แอล ดี เอ สวยไหมครับอ่า ทีนี้โปรดาว สี่หมื่นเก้าพัน เนี่ยลูกค้าก็จะได้รถแบบนี้เลยนะครับออกรถได้จริงนะฮะไม่ได้โปรขายฝันหรือว่าไม่ใช่โปรเรียกไม่ได้โปรเรียกแขกให้ลูกค้านะครับเป็นโปรที่ออกรถได้จริงๆนะครับขอให้ลูกค้ามีคุณสมบัติตามที่ไฟแนนซ์ระบุไว้ก็พอแล้วนะครับบีพร้อมที่จะดันให้ผ่านทุกเคสนะฮะหรือเออชอบแบบแต่งเต็มๆมีฝาโปรงคาร์บอนด้วยนะครับก็เพิ่มเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทเป็นโปรดาว ห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมกับฝากระโปรงคาร์บอนไป เท่านั้นเองนะถ้าเป็นโปรดาว สี่หมื่นเก้าพัน ได้แบบนี้ นะสาย clean นะครับไม่มีฝาโปรงคาร์บอนใช้เงินดาว สี่หมื่นเก้าพัน จบได้จริงนะครับอยากให้ลูกค้าได้โปรนี้กันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะ add ไลน์หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์ บี ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ หก หก นะครับติดต่อเข้ามาได้สอบถามได้พี่บีอาชีพนี้ออกได้ป่ะพี่โปร สี่หมื่นเก้าพัน พี่เนี่ยนะครับสอบถามได้แล้วที่สำคัญ คลายปัญหาข้องใจ สี่หมื่นเก้าพัน ไม่มีเพิ่มอะไรทั้งสิ้นนะครับย้ำไม่มีเพิ่มอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างพร้อมหมดประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้พรบค่าจดทะเบียนนะครับฟิล์ม รอบคันกรอบป้าย ผ้ายางกระบะ liner มีให้ครบแบบคันนี้เลยจริงๆครับไม่ได้โกหกแล้วได้ล้อแม็กไปด้วยแม็กแต่งซิ่งนะหรือไม่เอาล้อแม็ก เป็นแม็กที่มาจากโรงงานก็ได้นะครับบางคนบอกว่าไม่เอาล้อแม็กแม่งขับไปแบบไม่มีล้อหรอวะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับไม่ใช่นะฮะฟิล์มที่ผมแถมให้ไม่ได้ฟิล์มเกรดธรรมดา ไต้หวันทั่วไปนะนี่เป็นฟิล์มของลามิน่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีรับประกันให้เจ็ดปีนะครับไม่ได้ฟิล์มที่เราแถมการเกรดธรรมดานะครับให้ตามนี้เลยจบจริงครับ สี่หมื่นเก้าพัน ถ้าเข้ามาเดี๋ยวบีจัดให้เนาะแล้วก็ที่สำคัญ ออกรถได้ทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ออกรถที่ บี สามารถที่จะเข้าสู่บริการได้ ทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับ บอกก่อนย้ำก่อนนะฮะและเรามีบริการส่งรถถึงบ้านให้ถึงบ้านฟรีแล้วก็มีบริการทำสัญญาไฟแนนซ์ ให้ถึงบ้านเลย ลูกค้านั่งรอรับรถแล้วก็นั่งรอเซ็นเอกสารอย่างเดียวพอนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราเอารถเข้าศูนย์ตรวจเช็คระยะตามระยะเราก็ไปตามที่จังหวัดที่เราอยู่นั่นแหละนะครับ บริการมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ เพราะว่าบางท่านออกรถที่จังหวัดอื่น ออกรถกรุงเทพออกรถ เอ่อที่ไหนอะชลบุรีก็มาเข้าศูนย์ที่ บ้านโป่งที่บีอยู่เหมือนกันครับนะครับ เราดูแลลูกค้าทั่วทุกจังหวัดเหมือนกัน เพราะเราคือ isuzu ครอบครัวเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสนใจเนาะสอบถามบีเข้ามาย้ำอีกครั้งหนึ่งตาม ไอ ดี ไลน์ หรือกด inbox หรือโทรมานะครับ เดี๋ยวบีจัดให้รอๆแบบนี้เลย ไม่ใช่โปรขายฝันแน่นอนนะครับ วันนี้บีต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม